<laughs> ออกมาไม่ได้นะคะ ออกมาไม่ได้ โอ้ ร้องขู่เลย นี่นะคะ เจ๊อ้วนบอกไม่กลัวหรอกแน่จริงออกมาเลย <laughs> นี่เจ๊อ้วนของเรารู้งานมากๆเลยนะคะ แม่ๆเป็นคนเก่งนะคะ วันนี้นะคะ เก่งเพราะว่าวันนี้ได้กินอาหารตลอดทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้เข้าในหมู่บ้านนะคะ เจ๊อ้วนของเรานะคะ ก็มีคนมารอลอดท้องช้างเลยนะคะ 3 รอบนะคะ ในการลอดท้องช้างของเรานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ เจ๊อ้วนของเราก็รู้หน้าที่นะคะ ยืนให้ถ่ายรูปแบบสบายๆนะคะ นี่นะคะ โอ้ย action ให้ถ่ายรูปสวยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวคำหมื่นนะคะคำหมื่น action นะคะ ให้เก็บภาพสวยๆนะคะ นี่นะคะ โชคดีนะคะ นี่นะคะ โอ้เด็กๆยืนดูเจ๊ใหญ่เลยนะคะ ทั้งอยากดูทั้งกลัวนะคะแม่ๆ บรรยากาศวันนี้นะคะ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ไม่มีแดดนะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีนะคะแม่แต่ที่กลัวก็คือกลัวฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ บ่มีอ้อยจ้า อยากทำบุญน้ำเพิ่นเอาใส่มือเพิ่นก็ได้จ้าคุณแม่จ้า ขอโศกขอหมานน้ำเพิ่นจ้าท่านสัตว์ไงให้มีโศกยังไงเด้อค่ะเด้อเราไม่มีอ้อยนะคะ แต่คุณน้าท่านก็ใจดีนะคะ ท่านก็มอบคะแนนให้กับคำหมื่นด้วยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ คุณน้าผู้ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยสวัสดีด้วย สวัสดีเจ๊อ้วนของเราด้วยนะคะ โอ้ ในระหว่างข้างถนนนะคะ ก็มีนะผู้ใจดีนะคะ ที่เมตตานะคะ ถามเราว่ามีอ้อยมีกล้วยไหมเราไม่มีท่านก็เลยได้มอบคะแนนพริกเขียวๆให้กับคำหมื่นของเรานะคะ ดีใจนะคะที่มีคนเมตตาคำหมื่นนะคะโอ้เจออีกแล้ว โอ้ได้กินแตงโมด้วย นี่นะคะ <laughs> ทั้งกลัวนะคะ น้องกลัวแต่ก็อยากป้อนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวคำหมื่นนะคะคำหมื่นอ้วนแต่ว่าใจดีตัวใหญ่เฉยๆนะคะ ไม่ดุนะคะ ใจดีรักเด็กรักคนทุกคนนี่นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นนะคะ แม่ควานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะขายวัตถุมงคลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไหนบ้างอ๋อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ พอดีคำหมื่นได้ยินเสียงนะคะแวะเลยอู้หนูน้องหมา โอ้น้องหมา ดู โอ้ดูทักทายเจ๊หมื่นโอ้เจ๊หมื่น <laughs> ออกมาไม่ได้นะคะ ออกมาไม่ได้ โอ้ร้องขู่เลย นี่นะคะ เจ๊อ้วนบอกไม่กลัวหรอกแน่จริงออกมาเลย <laughs> โอ้ดูเห่าจนเสียงแหบ <laughs> คำหมื่นของเราก็ไม่กลัวไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวเพราะว่าออกมาไม่ได้นะคะ
แตงแค่ตู้เย็นป่ะครับ
ท่านเป็นร้านค้านะคะ ท่านอยากป้อนอาหารคำหมื่นนะคะ ท่านบอกว่ารอแป๊บนะคะ รอแตงโมนะคะ นี่นะคะ นี่โอ้โอ้นี่นะคะ โอ้คุณแม่ไม่กลัว คุณแม่ท่านกลัวนะคะ โอ้ได้พริกแดงแดงด้วยนะคะ โอ้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณพ่อแข็งแรง คุณแม่ท่านบอกว่าท่านไม่แข็งแรงนะคะ ท่านร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ ท่านก็อยากทำบุญกับคำหมื่นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ คุณพ่อนะคะ ท่านไม่สบายนะคะ ท่านอยากทำบุญกับคำหมื่นนะคะ ขอให้หายเจ็บหายป่วยนะคะ ปราศจากโรคภัยนะคะ ขอให้ดีวันดีคืนนะคะท่านยืนนานไม่ค่อยได้นะคะ นี่นะคะโอ้ได้กินแตงโม อร่อยอร่อยเลยนะคะ หลวงพ่อท่านไม่แข็งแรงท่านไม่สบายท่านอยากป้อนคำหมื่นขอบุญบารมีพระครูประกรรมจงปกปักรักษาคุณพ่อนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยหายเจ็บนะคะหายป่วยนะคะ ขอให้แข็งแรงนะคะดีวันดีคืนนะคะคุณพ่อขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งคะแนนทั้งอาหารนะคะที่มอบให้กับคำหมื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะขอให้พระครูประกรรมจงปกปักรักษาท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ เจ๊อ้วนของเรานะคะก็เดินสายกินอีกแล้วนะคะแม่ๆเดินต่อก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆนะคะกินกับแตงโม หวานๆนะคะแม่ๆได้ทานของหวานแล้วก็มาได้มากิน ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวกับแตงโมได้กินกล้วยด้วยโอ้ ถูกใจคำหมื่นมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ ขอเยอะนะคะให้ทีละลูกไม่พอใจนะคะขอเป็นหวีนะคะสำหรับคำหมื่นนะคะ นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เมตตาคำหมื่นนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดินในหมู่บ้านนะคะ ก็ได้ทั้งกินทั้งห่อด้วยนะคะแม่ๆดู ล้นมือเลยนะคะ ถือด้วยกินเองถือเองนะคะนักเลงพอนะคะแม่ๆ โอ้ นี่นะคะ เดินเต็มซอยเลยนะคะ เราก็จะเดินไปแบบนี้เรื่อยๆในหมู่บ้านนะคะแม่ๆถ้ามีตรงไหนมีผู้คนนะคะเราก็จะจอดนะคะ นี่นะคะ เหมือนจอดทำอะไรโอ้ได้ยินเสียงคนด้วย นี่นะคะ นี่ จ้าอ๋อมาถามหาอาหารนะคะแม่ๆแต่คือว่าเราไม่มีอาหารนะคะ ท่านก็ได้ให้คะแนนให้กับคำหมื่นนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เมตตาคำหมื่นนะคะ ได้ยิน คำหมื่นของเรานี่เหมือนรู้เลยนะคะแม่ๆมีผู้คนอยู่ตรงไหนได้ยินเสียงผู้คนอยู่ตรงไหนนะคะจอดเลยนะคะ นี่นะคะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่เจ๊อ้วนของเรารู้งานมากๆเลยนะคะแม่ๆเป็นคนเก่งนะคะวันนี้นะคะ เก่งเพราะว่าวันนี้ได้กินอาหารตลอดทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ โอ้คุณแม่บอกว่าอย่าเพิ่งไปนะคะ ฝากคะแนนให้ไปซื้อกล้วยนะคะนี่นะคะคุณแม่นะคะ โอ้นี่นะคะ คุณแม่บอกว่าอย่าเพิ่งไป เอาคะแนนรอเอาคะแนนไปซื้อกล้วยก่อนนะคะ นี่นะคะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่แม่ นี่นะคะ ท่านซื้อกล้วยมาป้อนกับคำหมื่นอีกแล้วโอ้วันนี้นะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ มีท่านผู้ใจดีหลายท่านเลยนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นนะคะ วันนี้นะคะ เจ๊อ้วนของเราได้ทานอาหารหลากหลายอย่างนะคะแม่ๆได้ทานทั้งอ้อย ได้ทานทั้งกล้วย ได้ทั้งคะแนน ได้ทั้งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เมตตาและรักและเอ็นดูคำหมื่นนะคะ โอ้ นู่วางกล้วยนะคะ เอาคะแนนด้วยนะคะแม่ๆโอ้ ถ่ายรูปใกล้ๆได้เด้อจ้าถ่ายเข้าไปใกล้ๆเลยจ้าบ่เป็นหยังจ้า <laughs> ใจดีค่ะ จับได้บายได้เด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ ท่านอยากป้อนท่านก็อยากสัมผัสนะคะ นี่จ้าตัวแม่จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ ท่านบอกว่าไม่เห็นน้องช้างนานแล้วนะคะ เห็นคำหมื่นก็เลยได้ไปซื้อกล้วยที่ร้านค้านะคะ มาป้อนกับคำหมื่นคำหมื่นของเราแบบโอ้ชิวๆเลยนะคะ วันนี้ได้กินอิ่มนะคะ โอ้ดูเคี้ยวเหมือนจะหลับแล้ว หลับหรือยังคำหมื่น เคี้ยวด้วยจะหลับด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ท่านก็ได้มาป้อนกล้วยไม่พอนะคะ มาอุดหนุนวัตถุมงคลของเราด้วยนะคะแม่แม่ๆโอ้ช่วยทั้งควานช่วยทั้งน้องช้างนะคะแม่แม่ๆขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะลูกๆเห็นแล้วก็ดีใจนะคะ นี่นะคะ สำหรับเจ๊อ้วนของเราก็เดินต่อนะคะ เดินสายต่อนะคะแม่แม่ๆว่า มีข้างหน้ามีผู้คนหรือเปล่านะ คำหมื่นของเราก็จะได้จอดนะคะ นี่นะคะอู้เราเจอข้าวข้าวถึงไม่น่าละคำหมื่นจอดนะคะ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลยนะคะ โอ้ ข้าวข้าวข้าวอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณพ่อก็ขายวัตถุมงคลนะคะ คุณน้าก็มีกล้วยมีข้าวมาให้กับคำหมื่นได้กินนะคะ นี่นะคะ น่าดีใจมากๆเลยนะคะสำหรับคำหมื่นวันนี้นะคะ มีคนรักคนเมตตานะคะ อย่ากอดคำหมื่นนะคะ คันบอกว่าเอาขนมมาป้อนคำหมื่น คำหมื่นกินไม่เป็นนะคะ มองเห็นแตงโมนะคะ แม่ๆ วางอ้อยทิ้งเลยนะคะ <laughs> คุณน้าบอกว่าถ้าไม่กินอ้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งให้นะคะแม่ๆ เพราะว่ามองข้างหน้ามีแตงโมรออยู่นะคะ โอ้ ของโปรดเลยนะคะ วันนี้เพิ่มความหวานเข้าไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆ FC ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้น้องไผ่ก็ต้องขอตัวลาแม่ๆ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ไลฟ์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ